สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ยาม มื้อแลงพี่น้อง อาหาร มื้อนี้แม่ดีแทคไปหาเห็ด เห็ดรวม
สบายดีพี่น้อง
ได้หลายเลยพี่น้องมึงแน่เอามาดูสองดอก
ไปจะพ่อยเพื่อน
โอ้ พอพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้เนาะโอ้ย พื้นและตื่นเต้นมาก
ตื่นมานอนมาแรงกับม่วนได้นอนม่วน
ครั้งแรก ที่ได้หลายปานนี้นะพี่น้อง พอแต่เพิ่นไปหาเห็ดมาเนาะ เห็ดรวมไปหาอยู่พุ่นเด้อนาลุงอ้วน นาเจ้นาดำพุ่นละ พี่น้องสิรู้จักอยู่ดอกเนาะ แกงทั้งแกงทั้งหนึ่งมื้อนี้นะปุ้ยกินข้าวก็ไปยังเฮ้ย อยากข้าวแล้วเด้อนี่
อิ่มละตักกิโล อิ่มแล้ว
อีลอยได้สักกินกับจังซั่น
แกงเห็ดนะ
ละมาตัก
เอ้ยลุกมาขึ้นมาแต่งผ้าขาวลูก โอ้ย ยุงกับพ่อยุงบัด
เพิ่นลงไปดำนาซอยป้าดำ ได้ซองให้
ได้หายกลัว
ให้กลัว
ไอ้ที่ซองมาแล้ว
และสิเมาของจะป้าดำแล้วจึงสิไปดำของป้าตวนพี่น้อง ซอยเบิดกูคน เอ้ยน้อง เอาลูกสาวก็แต่งผ้าขาวสู่กินมึงดู
เดี๋ยวโทรหาประตูแล้วประตูมีแนวกินบ่แล่นมาเอาแกงเห็ด
ลูกสาวแต่งผ้าขาวให้กินมึงดู
ส่วนมีแนวกินบ่แล่นมาเอาแกงเห็ดเด้อ
ว่าบ่มีแล้วเขาสิไปหาเนาะ มาเฮาก็ล้างพี่น้อง ล้างแกง อืมหอมเลย เต็มถ้วยโลด ฉันบ่อิ่มเด้ สองก็สามสามก็สาม พอดีเต็มหัวพี่น้องโอ้ยซ้ำ สิเอาเข้าตู้แช่ไว้
อยากยามใดก็กินยามนั้น
กินอยากยามใดก็กิน มาพี่น้อง
ไปนี่ปลาลุงมากิน กินข้าว กับแกงเห็ด <laughs> เห็ดละโงก
มาไป
ต้องใช้อย่างพื้นเห็ดเหลืองอะเฮ้ย
หืม
เป็นเหลือง
เงินมาขอกิน มันถึงจะได้ดิ มามาพี่น้อง
ขึ้นจำแซ่บ
มาเฮ้ย
มาได้แม่
อิ่มนะ ยังบอกแล้วอยู่ว่าอย่าให้กิน
อ่าคือเรืองแท้
มันกินแล้วมันอิ่ม
อืม แกงเห็ดละโงก อยู่บ้าน
แกง แกงเห็ดรวม
อยู่ฝั่งไทยเคยเอิ้นเฮ็ดหยังวะ พี่น้อง
อย่าเห็นละโงกคือกัน
เงโง่คือกันมัน
เห็ดละโงก
อืม เป็นละโง่ลูกเคยได้กินแต่น้ำ
อืม
อ๋อ ใครวะ
แบบเลยนะ คือเบิ่ง
อืม
ให้ใครรู้จักกันหาจังเนี่ย
อืมเห็นหนังงัวก็มี บ่จังขึ้น
บ่ได้เห็นนะเห็นหนังว่า
ไปสายเบิดแล้วเนาะมีสมอง
นี่ละ
สมอง
กินข้าวเด้อ
เออเอาแรงเหรอวัน
อืมแกงเห็ด
ล่างเห็ด
มามา
เอากับยังผูกล่างเฮ็ดกินบาน
ทั้งแกงเห็ดล่าง
แกงก่อนแล้วก็
ไปหาเฮ็ดยังก่อนไปน่ะ
เอาเห็ดรวม
รวม
อันอยู่อยู่โคกใด
โคคุ้มน้ำพามักหักห่วยแล้ว ได้บ่ร้ายคุ้มน้ำผานะ
เออ อืมอืม
มาเลยไปหน้าไอ้นุกอีก
ได้ลุงอ้วน
อืม
หน้าไอ้นุกก็ร้ายอยู่
เฮ็ดสมาปีน่ะบ่
เออ
เออ โอ้ย บ่ได้ไปหาบ่ได้ไปกินหยังนำหมู่เลยค่าแต่ดำนา
หมูทันแล้วเดี๋ยวนี้
ของเพิ่นเลยแหละเลยเนาะ
อืม
โอ้ยผมก็แล้วเมื่อวานนี่แหละ
บ่
ว่านี่ดำตะกร้า
อืม
อืม
เจ้า
เป็นไร
ก็เรียกว่าแล้วแต่นั้นแต่เฮิงเลยติสามเจ็ดพัน
แล้วอยู่มาครับ ตะกี้มีก้าเนาะว่าสิบ่ดำ
ที่มันสิบ่ดำอ้าวผัดเอื้อน้องผัดก้ากับบ่พ่อหน้าหญ้ากับบ่พ่อ
เขาจะมาลุกเลยว่า ปลามันว่างบ่ได้ได้บ่ เสียดายหน้าได้บ่
อืมได้
หันตีนรถเรียบร้อยล่างเรียบร้อยแล้ว
ได้ได้หลายทางเติบได้น่ะบ่
เอ้ย
จนหันตีนหลดเลย
อืม
หันสิว่าโอ๊ยกูบ่หายได้ผัด หญ้าก็เอาตาหนึ่งเอาแมงเท่นก็เอาสองไห้
อืม
เอาไปดำสองไห้
อืมอืม
สักเจ็ดพันบ่
แม่น ไปข้ามยันบ่พอคนว่ะหากันขึ้นแต่ด้านหน้าบางสองโมงนี่ได้นี่ก็ได้
อืม
แล้วกะบ่แม่นแล้วนะ
อืม
แล้วกะแล้วพ่อ
เจ็ดเจ็ดคนนะถ้าเจ็ดพัน
บ้าบ่ สักเจ็ดพันมันสิเจ็ดคน
อืมจะคนก็ คนละเจ็ดพัน
โอ้ เก้า
อืมเก้าคน คนละสามเนาะ
ก็คือสิเก้าคน
ผู้เสียชีวิต
อืม
เขาจะมาเก็บก็เก็บแต่ผู้เดียวแล้ว เก็บแต่หญ้าแล้ว
ห้องห้องเรือแต่หญ้าเนาะ
เบิดยาปู่ก็ตายแล้ว
อ่า
ของยาม
เงิน
ไม่เอากระเทียเลย
เงินก็ไปใส่เบิดแหละ
เก้าคน
อืม
มีไผแน่
ห้อยกับชาวบ้านบ่เลยคนเมืองใต้ภูทองบ่แหละ
อ้าว ทันทีออกฮอด บ่แม่นมีผู้ใดเข้ามาอีก เราบ่ทันออกฮอดเราก็ย่างข้ามกะ มา
บักแพนด้าขี้แม่นี่
มามเลย
เอาเลย
มันเอาเสี่ยวมัน
ไม่ไม่แล้วมัน
อืม ฮักก็เลิกที่นั่นแหละ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มานแล้วมื้อนี้เนาะ
นั่นแหละ
ฮะ
กินท่อมบ้าแมลง
กินจะสั่นแหละ
อ่า ไปจักร้อย
ไปสามร้อยเจ็ดสิบ
แน
โอ้
่ ทำนั่นแหละเฮ้ย
เอาแล้ว แล้วคักแล้วอยู่นาน่ะ
นะครับนะ
เออ
แล้วครับแล้ว
หนึ่งใส่ยี่ห้อเห็ดผม
มึงสิเมื่อกูไปเลยนี่
อืม
ฮะ
หนึ่งรถ มัน บางทีลงไปซ้ำแบบโดยดำตะกะฮะ ยังจะได้ลงไปซอยกลุ่มอยู่จากมือ เธอยังร้ายเธอน่ะ
ขอหมักแตงมากินเลยเด้อหมักแตงเราเต้นคันน้อง
โอ้ บอกว่าเก็บมาใหายเด้อว่าฉันจะหากินเก็บมาจะเที่ยงสิวะ
เต็มคันน้อง
ยังว่าอยู่ ที่ว่าแม่เสี่ยวอยากกิน ตำแตงใช่ไหมนะหยอกเพิ่น แล้วแม่เสี่ยวใช้ว่าแล้วเนาะ แซ่บบ่ล่ะ
อันแซ่บอันบ่แซ่บ
อืมก็แซ่บมัน
อันบ่แซ่บมันขม
ที่มีเฮ็ดยังขม
เฮ็ดอันนั้นเด้หนูเฮ็ดไว้
แม่น่ะกินแล้วเนาะ
เฮ็ดไว้นั่นเด้ หอยมาแต่หาเฮ็ดเมื่อยเนาะหิวข้าวก็ กินในถ้วยนะมีหยังก็กิน บ่ได้ยากได้เฮานะ
กินไปยังพุ่นเนาะ บักพริกจักบักพริกไผเผ็ดเผ็ด
กินมาเท่าน้อย
อืม
กินไม่ใหญ่มี
มีเห็ดผึ่ง เห็ดดินเห็ดหญ้า ต้มมาม่าแล้ว
อืม
เบิ่งแล้ว
หัวหัวมันบกลงครึ่ง
เออมันก็แหน่นแล้ว นาทีเหรอ
สิบ
ว่างแล้ว
ยัง ให้มันหอดเครื่องก่อน ลาเด้อปาลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อดีแทคเด้อปาลุงสวัสด
สบายดี
ี